ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์นัตตี้ วันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้ วิ่งรูดหก เจาะ หกแปด เจ็ดแปด และ หกเก้า ชอบมาก หกเจ็ด และ หกหนึ่ง ชุด สาม ตัว หกเจ็ดแปด และ หกเจ็ดเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์น็อตตี้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ